สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Seven Knights ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ junqko แล้วก็เนาะกลางเดือนแล้วก็มาทำคลิปหอใต้ดินต่อเหมือนเดิมนะครับผม ในซีซั่นนี้เนี่ยผมทำช้าเพราะว่าผมพลาดไป1วันนะครับประมาทไปหน่อยก็เลยช้ากว่าชาวบ้านนะเพื่อนๆอาจจะ <laughs> ไม่ทันใจนะครับโอเคก็ตอนนี้อยู่ชั้น16นะครับผมชั้น16เนี่ย ของรางวัลเป็น10รูบี้นะปกติ แล้วก็ ในชั้นนี้เนี่ยจะมี Seven Knights ด้วยนี่ศัตรูเนี่ย เจอนาจา5ดาว เจฟ5ดาวครับผมหลีจิ้ง5ดาวแล้วก็เวฟ2เหมือนเดิมเพิ่มคาริน5ดาวเข้ามานะ ก็สังเกตว่ามันจะเป็นสะท้อน2ตัวแล้วก็มี stun 2ตัวนะครับผม skill หมู่อีก มากมายเงื่อนไขเนี่ยชนะการต่อสู้ครับผมแล้วก็ จัดวางประเภทป้องกันหรือธาตุดินนั่นเองนะ แล้วก็อันที่3เนี่ยก็ไอ้ธาตุดินเนี่ยมันต้องรอดนะ ผมก็ได้ใส่รูดี้เข้าไปนะรูดี้ผมเนี่ย44แล้วครับผม ผมคิดว่ามันไม่ตายนะถึงของจะกากก็เถอะ โอเคแล้วก็ จัดเต็มนะใส่คารอนไปกัน stun ใส่ลีไปเผื่อพลาดอะไรอย่างนี้ใส่คาม่ากับลินไป boost เต็มที่นะครับผม เพราะว่าผมพลาดแบบ พลาดแย่ครับก็เลยไม่อยากกักตัวเท่าไหร่นะ โอเคก็ passive เป็นแนว บุกทะลวงเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวลุยเลย3แจไป ปิด auto เงื่อนไขถูกต้องนะ เรามายัดกันเลยครับ ไอ้พวกนี้มันไม่มีวอยชิลนะ มันจะ รีบเก็บรีบผ่านครับตามเพื่อนๆให้ทันนะ <laughs> ปึ๊บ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 โอ้โหน่าจะเหลือ1ด้วย passive นะครับผม เอารีมาจะได้ใช้ไหม <laughs> ตันมาก็ไม่เป็นไร รี skill นี้ครับ ไม่โดนสะท้อนด้วยเห็นไหมนี่คือข้อดีนะ ว่าแบบ มันจะไม่เป็นไรเวลาไปต่อยตัวสะท้อนอย่างเจฟ ไปลุยเลยลูก ปูม เบามาก สลับฟอร์มไป สลับที่ยืน คารอนไปอยู่ข้างหลังกะฮิวเอา แบบไม่ตายเลยสินะ ระเบิดไปครับมันก็ถึกอยู่นะ จัดเต็มขนาดนี้ไม่ผ่านก็ เลิกทำคลิปนะครับ <laughs> ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับผมชั้น16จัดเต็มก็ผ่านแบบง่ายๆรูดี้ไม่เป็นไรเลยครับ ใครไม่มีรูดี้ก็อีวานใครไม่มีอีวานก็ รีจิงก็ได้กวนอูอะไรก็ใส่ไปนะครับผม10บี้รับไปเลย มาส่องชั้น17หน่อย17เนี่ย10บี้ครับผมคนอื่นผ่านไปหมดละ โอ้17เนี่ยมีน้องลิน6ดาวนะ เอาเรื่องนะครับผมที่เหลือก็เป็นเวทหมดเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็นเอเรียล skill หมู่2 skill เบลิก้า skill หมู่2 skill เอสปาด้า skill หมู่เฮ้ยเอสปาด้า skill เดี่ยว2 skill นะครับผม โอเคก็ เงื่อนไขก็ไม่ได้ยากอะไรมากนะก็เดี๋ยวมาลองดูกันพรุ่งนี้ต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะใครชอบคลิปไหนคลิปอะไรก็อย่าลืมแชร์ให้ผม subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็อยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เมนไว้เลยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายไปฟาร์มต่อละ
The one you desire?